เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ปกเหลือง 16 สิงหาคม 2567 ครับ ในตารางจะเป็น 3 6 4 9 0 และ 1 นะครับ เป็นคู่มือเสี่ยงโชคครับ ต่อไปเป็นฟันเลขสดให้เด่นเหนือเด่น 9 3 9 6 9 ชี้ทางรวยเหนือใต้เด่น 3 กับ 6 ใต้เด่น 3 กับ 7 ครับ 3 1 3 6 7 1 7 6 6 1 6 4 และ 6 8 ตะวันแดงครับเด่นเหนือ 9 0 9 4 9 5 4 9 เด่นใต้เด่น 1 3 1 6 1 อัญชันครับเด่นเหนือเด่น 5 5 3 5 4 5 9 ใต้เด่น 2 กับ 7 ครับ 2 3 2 6 7 3 7 6 ฟ้าลิขิตนะครับเด่นเหนือเด่น 1 1 6 1 9 1 3 ใต้เด่น 7 3 7 6 7 ยอดเซียนดังครับเหนือใต้เด่น 6 8 6 2 6 1 6 โหราศาสตร์ครับให้ชุดเหนือ 31 35 ชุดใต้ให้ 9195 ครับ ส่วนมหาเศรษฐีโกยให้เด่นเหนือเด่น 0 4 6 0 1 9 0 3 0 6 0 9 0 เด่นใต้เด่น 5 5 3 5 6 ทิศจันทร์เด่น 6 3 6 4 6 9 6 อีกหนึ่งใบนะครับให้เด่น 6 มาเช่นเดียวกัน 6 1 6 2 6 4 6 5 6 7 6 8 1 6 2 0 6 7 ลูกบอลครับเหนือเด่น 3 กับ 9 3 0 9 0 3 4 9 4 ใต้เด่น 1 กับ 5 1 3 1 9 5 3 5 9 โคตระแม่นจังนะครับเด่นเหนือเด่น 6 0 6 5 6 8 5 6 เด่นใต้เด่น 3 3 1 3 5 บนสวยร่างสวยให้เด่น 4 ครับ 4 3 4 6 ม้านำโชคครับเด่นเหนือ 3 กับ 6 3 1 3 8 6 1 6 8 ใต้เด่น 3 กับ 7 0 3 6 3 0 7 6 7 แชมป์ปะทะแชมป์ครับ เหนือเด่น 9 8 9 3 9 3 9 6 ใต้เด่น 0 3 0 6 0 มงคลชัยเด่นเหนือเด่น 1 1 3 1 9 2 1 3 ใต้เด่น 6 3 6 8 6 หนึ่งเซียนครับ เด่นเหนือเด่น 6 6 0 6 9 2 6 9 ใต้เด่น 3 3 1 3 5 ประธานเลขเด่นเหนือเด่น 8 8 3 4 8 3 เพชรนารีครับ เด่นเหนือ 2 5 2 6 2 3 2 6 ตั้งตัวได้ครับ 4 9 3 9 3 9 8 แมงผานำโชคครับ เด่นเหนือ 3 8 3 7 3 1 3 5 3 7 ใต้เด่น 0 ใต้เด่น 5 ครับ 0 5 3 5 6 5 ปฏิทินวันรวยเด่นเหนือ 1 3 1 4 1 เด่นใต้ 7 0 7 3 7 6 7 และ 6 4 1 ดาวลูกไก่ครับ เด่นเหนือเด่น 6 1 6 7 6 7 6 3 เด่นใต้ 9 0 9 4 9 ก็9ฝากครับ เหนือ 3 กับ 9 3 2 3 6 9 2 9 6 เด่นใต้เด่น 0 0 3 0 6 และ 07 หนึ่งมหาชัยครับ เด่นเหนือ 6 6 2 6 6 1 6 4 6 7 6 9 2 6 9 ใต้เด่น 0 0 3 0 4 0 6 0 9 ปลาทองใบนะครับ เด่นเหนือ 5 0 5 4 5 9 5 เด่นใต้ 3 1 3 4 3 8 3 เอกชัยขนานแท้ครับ เด่นเหนือ 6 6 2 6 6 6 9 เด่นใต้ 5 5 2 5 6 5 9 อุลตร้าครับ เด่นเหนือ 3 6 3 2 3 2 3 1 ใต้เด่น 7 3 7 6 7 5 อาจารย์ดังครับ เด่นเหนือเด่น 9 7 6 9 3 9 6 9 เด่นใต้ 3 0 3 4 3 2 อาจารย์ดังครับ เด่นเหนือเด่น 4 3 4 6 4 6 4 0 เด่นใต้เด่น 3 2 3 และ 5 3 หมีแพนด้าครับ เด่น 2 เหนือ 2 3 2 6 9 2 3 9 อาจารย์ดังนะครับ เด่นเหนือ 6 7 6 1 6 1 6 4 ใต้เด่น 3 2 3 และ 6 3 4อาจารย์ดังครับ เด่นเหนือเด่น 9 3 9 6 9 8 6 9 ใต้เด่น 3 2 3 8 3 สุดยอดจริงใจ 2009 นะครับ เด่นเหนือ 6 6 1 6 4 9 6 4 เด่นใต้เด่น 5 3 5 และ 6 5 พบแล้วสูตรเฮงนะครับ บนอย่างเดียวเด่น 3 เด่น 6 3 1 3 0 3 5 3 7 6 0 6 1 6 5 6 7 2 3 7 พินแก้วให้เด่นเหนือ 3 กับ 6 เด่นใต้ 0 กับ 3 แฟนหวยมั่นใจได้นะครับ เด่นเหนือเด่นขอไปครับ เด่นใต้ล่างเด่น 3 ปักหลัก 10 3 กับ 6 เด่น 3 3 5 3 7 ชี้บนชี้ล่างเด่นเหนือ 6 0 6 5 6 เด่นใต้ 4 4 0 4 9 สิงขอนนำโชคครับ เด่นเหนือ 3 3 5 3 9 4 3 9 เด่นใต้เด่น 8 8 3 8 9 อีกหนึ่งใบจี้ปั้นนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เด่นเหนือ 3 เด่นใต้ 1 1 3 1 6 3 0 3 4 ประกันวิ่งบนครับ เด่น 3 3 2 3 5 ซัมเมอร์ครับ เด่นเหนือ 6 9 5 6 0 6 5 6 เด่นใต้เด่น 2 2 1 และ 2 7 พญานิราชครับ เด่น 3 รอง 9 3 0 3 5 3 7 เด่นใต้ 3 รอง 6 3 4 3 6 3 9 พรหมลิขิตเด่นเหนือ 5 5 1 5 4 5 6 4 5 1 3 5 6 เด่นใต้เด่น 9 0 9 3 9 และ 6 9 สื่อพลังเลขครับ เด่นเหนือ 4 กับ 6 เด่น 6 0 6 4 6 7 6 เด่นใต้เด่น 0 กับ 8 เด่น 8 8 3 8 6 8 9 อีกหนึ่งใบนะครับ เหนือให้เด่น 3 กับ 6 8 3 4 3 1 3 4 ใต้ให้ 2 กับ 5 5 0 และ 5 4 สมชัยอ่างทองครับ เหนือให้เด่น 3 3 1 3 4 3 9 0 3 1 6 3 4 ใต้เด่น 8 8 2 8 4 และ 8 9 เสียชัยเสี่ยงโชคครับ เด่นเหนือ 3 4 3 4 7 3 1 3 5 3 7 3 เฮียเสงครับ เด่นเหนือ 3 รอง 9 แม่นที่สุดนะครับ เด่นเหนือ 9 1 9 3 5 9 4 ใต้เด่นใต้ให้ 61 และ 68 สมประสงค์อาจารย์สนธินำโชคนะครับ เด่น 3 เหนือ 6 3 2 3 2 เปรี้ยงเดียวเด่นเหนือ 6 1 6 0 1 1 0 6 7 5 6 5 6 0 6 สิงโตแดงครับ 530 634 938 34 38 ใต้ 93 และ 97 แชมป์สระบุรีเด่นเหนือ 6 6 4 6 9 8 6 4 ใต้เด่น 3 35 และ 38 กุนซือพาโชคครับ เด่นเหนือ 6 7 6 5 6 5 6 3 โอเคชัวร์นะครับ เด่นเหนือ 7 1 0 7 6 2 7 0 7 2 7 ใต้เด่น 8 8 3 8 2 และ 89 ยอดภูตะครับ เด่น 3 เหนือ 0 3 4 3 8 3 6 4 3 2 8 3 ใต้เด่น 5 5 0 5 3 5 9 มั่นใจได้แน่ เหนือ 0 4 9 4 3 4 9 ใต้ 5 3 5 6 และ 59 หนุ่มสาลีสุพรรณนะครับ เหนือ 3 2 3 8 3 4 3 8 ใต้เด่น 4 4 3 4 9 ชุดสุดเหี้ยมเหนือเด่น 5 5 0 5 3 5 6 ใต้เด่น 7 7 6 7 3 และ 7 4 บนสวยเด่น 3 2 3 7 3 4 7 3 ล่างสวยเด่น 6 6 1 และ 6 4 ทำนายสดเหนือ 4 9 0 2 9 3 ใต้ 73 และ 76 โกยเลยพี่เหนือ 6 6 8 6 1 ใต้เด่น 9 9 6 และ 93 ท้าพิสูจน์บนเด่นเหนือ 6 6 1 6 4 6 5 6 9 8 6 9 ใต้เด่น 9 9 1 9 6 9 3 9 8 เด่นจะเป็น 96 ครับ 9 เบอร์แบร์นะครับ เด่นเหนือ 6 8 6 9 6 3 6 9 ใต้เด่น 5 5 3 และ 5 6 ล็อกพารวยครับ มีทั้งหมดอยู่ 10 ล็อกตามนี้เลยนะครับสำหรับ 16 สิงหาคม 67